เบิ่งปลาตัวนี้ครับ ปลาไซส์ใหญ่สุดแล้วครับ ของฟาร์มนี่ อายุก็สิประมาณ 3 ปีแล้วครับ คิดว่า แต่มันมิดบ่าครับ ลายมันขาด ลายขาดข้างหนึ่งครับ
มิดบ่าหลาย
นี่ครับ ปลาแบล็คนะครับ แต่ว่าท้องมันยังเหลืองอยู่ก็ได้อยู่ครับ บ่ดำเบิดตัวก็นี่แหละครับ ถือว่างาม โซ่ตัวดู อย่าดิ้นดู อู้ นั่น นี่ครับ สีสันของเขาครับ งามครับ งาม งาม เยี่ยมภาพๆ เลยครับ สี นี่ครับ เอาไว้แต่ไปขายครับ นี่ครับ
ได้เป็น
แก๊งนี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย จะมาหลายคักเลย บ้านป่าขอน เบิ่งนี่ครับ ดำปื๊ด แต่มิดบ่าหลายซะเหลือเกิน พู้นน่ะ